สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้มีของเล่นจากหลอดนะครับนี่จะเป็นปืนหลอดในลักษณะแบบนี้นะครับของเล่นสมัยก่อนนะครับสมัยยุค เก้าสิบ นะครับโอเคนะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปโอเคไปดูขั้นตอนกันเลยโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราเตรียมหลอดมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดตรงส่วนปลายออกนะครับอันนี้เป็นหลอดที่พี่แมนใช้แล้วนะครับก่อนนำมาทำของเล่นนะครับก็นำไปล้างก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราก็เตรียมไม้ลูกชิ้นนะครับสอดเข้ามาแบบนี้นะครับปุ๊บแล้วก็วัดระยะห้าเซนติเมตรนะครับนี่จากตรงนี้นะครับห้าเซนติเมตรปุ๊บนี่พี่แมนจะวัดให้ดูนะครับนี่ประมาณห้าเซนเนาะจากนั้นเราก็ใช้ไม้ลูกชิ้นอีกอันหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับนี่อันนี้พี่แมนไม่มีไม้จิ้มฟันนะครับก็เลยใช้ไม้ลูกชิ้นเสียบเข้าไปปุ๊บหลังจากนั้นก็เสียบให้สุดนะครับปุ๊บแล้วก็ทำการหักได้เลยนะครับให้เท่ากันนะครับนี่ให้ตัวนี้เท่ากันนะครับสองข้างแล้วก็หักได้เลยปึ๊บโอเคหลังจากที่เราหักเสร็จแล้วนะครับเราก็ตัดตกแต่งนะครับให้มันไม่เกิดเสี้ยนจะได้ไม่ทิ่มเรานะครับผมปึ๊บโอเคเมื่อได้ในลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็ใช้หนังยางนะครับอันสั้นนะครับนี่หนังยางสั้นๆแบบนี้นะครับสอดเข้ามาแบบนี้ปุ๊บขวาแล้วก็ซ้ายนะครับแล้วก็ยืดจากนั้นยืดเสร็จแล้วนะครับตัวไม้ลูกชิ้นที่เราใช้ยิงนะครับก็ทำการบากเพื่อจะทำให้ง่ายต่อการยิงนะครับผมนี่ปึ๊บอันนี้เหลาๆนะครับปึ๊บจะใช้มีดคัตเตอร์หรือว่ากรรไกรเหลาแบบนี้นะก็ได้นะครับแต่ต้องระวังความคมของกรรไกรแล้วก็มีดคัตเตอร์ที่ใช้ด้วยนะครับผมส่วนการนำไปยิงนะครับเดี๋ยวพี่แมนจะยิงให้ดูนะครับผมแต่น้องๆหนูๆนะครับอย่าพาไปยิงเล่นกับเพื่อนนะครับให้ยิงเป้าหรืออะไรแบบนี้ยิงได้นะครับระวังอันตรายจากปืนหลอดนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับวิธียิงนะครับก็ใส่ตัวกระสุนเข้าไปนะครับนั่นคือไม้ลูกชิ้นของเรานะครับแล้วก็ยืดหนังยางมาแบบนี้นะครับปุ๊บล็อกเสร็จแล้วให้จับระหว่างตัวไม้กับตัวหลอดนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ยืดยิงปรับแบบนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจบพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ